ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ผ่านกันไปพี่น้องครับสามบทเพลงกับเรื่องราวดีๆนะครับที่ถูกถ่ายทอดไว้ในบทเพลงกับศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับที่จากการตกผลึกทางความคิดของ อาจารย์เทนทูเยมันหรือว่าอนิรุตมีสวัสดิ์นะครับหรือว่าอาจารย์เทนกากบาท รวมคิดกับผมและก็แต่งบทเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ข่าวกับสภาพ สังคมในยุคปัจจุบันกับบทเพลงที่ชื่อว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแล้วก็ต่อกันด้วยบทเพลงจากศิลปินเสื้อกิติพัฒน์นะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าผู้ยิ่งยิงเสื้อ ปิดเบรกด้วยรอยทางนะครับบทเพลงที่มีความหมายดีๆจากอาจารย์ไข่มาริวนานะครับก็เป็นอีกคุณพลเพลงอีกคนหนึ่งที่คนใต้เรามีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นต้นแบบของศิลปินรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานสำหรับอาจารย์ไข่มาริวนาทำให้หลายๆคนได้เอาเยี่ยงอย่าง นะครับเป็นศิลปินที่เดินทางด้วยตัวเอง โดยหัวใจที่เป็นทองคำไม่ได้โดนครอบงำโดยกลุ่มทุนโดยนายทุนโดยเอาเงินมาจากตลาดหลักทรัพย์หรือเอาเงินมาจากไหนก็แล้วแต่มากำหนดทิศทางในการทำงานในเรื่องของศิลปะ การขับร้องนะครับแต่ว่าทำงานเหมือนกับนก เสรีที่โบยบินอยู่บนฟากฟ้า ทำงานด้วยวิธีคิดที่เป็นของตัวเองอยากนำเสนอไรก็ได้นำเสนอคิดไร อยากนำเสนอไรไม่มี ใครมาคอยครอบงำ กำหนดทิศทางในการทำงานนี่เลยครับพี่น้องครับคือศิลปินหัวใจทองคำโดยแท้จริงและนี่คือรายการใต้ต้นตอซึ่งผมนาล่วงราเชนกิ่งทองนะครับได้รับฉันทานุมัติจากบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กโดยผู้นำองค์กรคนนุ่มรุ่นไม่ไฟแรงที่มีวิสัยทัศน์มองลึกนึกไกลแล้วก็ใจกว้างเปิดโอกาสให้ผมได้มานั่งทำหน้าที่เป็นบริกรคอยให้บริการเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกในห้วงจิตวิญญาณแห่งความเป็นองคาพยพทั้งหมดของลูกปักใต้ไม่ว่าพี่น้องจะยิ่งจะชายจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สามารถใช้ช่องทางนี้ในการเติมเต็มอารมณ์แห่งความรู้สึกของจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้ใน รายการใต้ต้นตอกันทั่วโลกเลยทีเดียวผ่านสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นสถานที่โทรทัศน์อันลำดับแรกๆในอินเทอร์เน็ตก็ว่าได้ที่ทำแบบเต็มรูปแบบที่ออกอากาศกันไปทั่วโลกและตอนนี้ผมดีใจนะครับที่ทำให้ คนไทยคนใต้พลัดถิ่นที่ไปอยู่กันอีกซีกโลกหนึ่งนะครับได้เติมเต็มอารมณ์แห่งความคิดถึงบ้านด้วยรายการใต้ต้นตอย่างน้อยๆสิ่งที่ผมสัมผัสได้มีคุณผีพัดคันและคุณผีเพนนะครับซึ่งขณะนี้แลอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส นะครับอยู่ที่กรุงปารีสแค่กับหอไอเฟล <laughs> ไอเฟลเลยครับไม่ใช่ไอเฟลไอเฟลนะครับเลยแค่หอไอเฟลสำหรับพี่เพนและพี่พัดคันนะครับบอกว่าเรียกแต่ว่าอากาศที่กรุงปารีส28 องศาพอมาวันนี้9 องศามันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะฉะนั้นก็ให้ผีทั้งสองได้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพร้อมทั้ง คุณอาผมนะครับคุณอานีนะครับที่อยู่ที่ ประเทศออสเตรียนะครับก็บอกว่าอยู่เมืองไทยเมื่อไม่กี่วัน <coughs> ได้กลับไป ใช้ชีวิตต่อที่ประเทศออสเตรียนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่บ้านเราร้อนร้อนจนเราความจำสูญเลยครับ ร้อนจนความจำในคอมพิวเตอร์สูญเลยความจำของโทรศัพท์สูญนั่นคือร้อนชิบหายครับ <laughs> ร้อนชิบสูญครับร้อนชิบสูญเลยนะครับพอกลับไปนู้นเย็นชิบสูญเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้น ทำให้การปรับเปลี่ยนของอุณหภูมิในร่างกายอาจจะเปลี่ยนแปลงกันตอนนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สุขภาพครับผม <laughs> ก็พันเบื่อกันแหละแต่ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของร่างกายหรือความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกเราต้องตั้งหลักกันให้ดีๆนะครับไม่งั้นเลยเราทำให้ ถ้าความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ทำให้ เราเปลี่ยนแปลงโดยไม่ทันตั้งตัวก็เกิดไข้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นมันร่างกายมันภูมิต้านทานมันอาจจะปรับเปลี่ยนได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นกายดูแลสุขภาพทางกายและใจกันให้ดีๆกันแล้วกันนะครับด้วย ความรักและมีความปรารถนาดีต่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านที่แลอยู่ทางหน้าจอกับรายการใต้ต้นตอนะครับบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนั่นคือ สโลแกนประจำจิตวิญญาณของผมที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่าข้อทำหน้าที่อาสารับใช้พี่น้องตรงนี้ในทุกวัน2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มด้วยบรรยากาศดีๆนะครับในองคาพยพทั้งหมดของลูกต่อมุ่งเดียวกันนะครับในความเป็นคนใต้หัวใจทองคำเราอาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันในบางเรื่องนะครับแต่ว่าความคิดที่แตกต่างไม่สามารถทำให้หมู่เราแตกแยกกันได้นะครับเราอย่านำความคิดที่แตกต่างมาสร้างความแตกแยกนะครับเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มวลมนุษย์ สยชาติหรือมวลมนุษย์ที่เราคบค้าสมาคมกันอยู่เนี้ยนำความคิดที่แตกต่างมาสร้างความแตกแยกและผมคิดว่าสังคมในทุกระดับไม่ว่าสังคมในระดับไหนเราก็อยู่รวมด้วยสังคมกันไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเราให้คิดเหมือนกันเสียทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่พ่อแม่ พี่น้องพ่อแม่เดียวกันคลานตามกันมาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเราคิดไม่ใช่เหมือนกันและไซเลยครับพี่น้องครับในครอบครัวเดียวกันเราไม่เคยแตกแยกเพราะอะไรเพราะความเป็นสายเลือดเพราะความเป็นพี่น้องมันยิ่งใหญ่กว่าลักคิดมันยิ่งใหญ่กว่าในความคิดเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาลักคิดนี้มาใช้กับสังคมในประเทศชาติผมคิดว่าบ้านเราเมืองเราก็น่าจะยุ่มมากไปวันนี้เลยแต่ว่าขนาดว่าบ้านเราถกเถียงกันด้วยหลักการเหตุผลบางทีเราต้อง ออกมาถกเถียงกันกลางน้นบ้างออกมา ทะเลาะเบาะแวงกันบ้างเป็นบางครั้งคราวก็พอได้มีซีซั่น นะครับแต่พันธุ์บ้านเราเมืองเราก็ยังน่าอยู่ว่าประเทศใดทั้งหมดในโลกนี้นะครับประเทศต่างๆในโลกนี้เขา รบราฆ่าฟันกันตายกันเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับภูมิอากาศภูมิประเทศก็ไม่น่าอยู่ นะครับผมไม่เคยไปเลยกับเนี่ยไหนนะล่วงต้นแรงมันต้นเคยไปต่างประเทศไหมครับไม่จะเคยไปไหนอย่างนี้ก็ไปแขๆนี่ก็ไปคาเมน <laughs> ไปมาเลเซียน้อยๆ ไปพม่าอะไรไปสามเหลี่ยมทองคำมาข้ามไปกวางนู้นก็เป็นพม่าเลยครับ อะไรเวลาไป โรงเกลือพอข้ามฝั่งมิตรก็เป็นประเทศกัมพูชาแล้วไปลาวก็เหมือนกันข้ามฝั่งแม่น้ำโขงก็เราไปลาว นะครับแต่ว่าพี่น้องครับ ผมได้สัมผัสจากคนที่ได้ไปอยู่ ในมุมต่างๆของโลกจากการศึกษาสัมผัสพูดคุยแบบตัวต่อตัวบ้างจากการอ่านมั่งจากการฟังมั่ง นะครับผมก็มาสรุปรวมได้ว่า หลายคนพูดตรงกันนะครับหลายคนมีความรู้สึกที่ตรงกันก็คือว่าไม่มีที่ใด ในโลกนี้ที่ใช้ชีวิตแล้วมีความสุขเท่ากับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจงภาคภูมิใจในวิถีไทยของเราแม้ว่าบางครั้งบางคราวความจำเจในชีวิตที่ต้อง อยู่กันนานๆมันอาจจะเกิดความจำเจ นะครับแต่ว่า เราก็ปันพืชเราก็มีความสุขมากกว่า ประเทศใดในโลกนี้ก็แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวธรรมชาติอาจจะ มีความรุนแรงมากในยุคหลังๆแต่พันธุ์พืชก็ไม่มีภูเขาไฟพันธุ์พืชก็ไม่มีแผ่นดินไหวจนตึกถล่มอะไรจนมากมายเพราะว่าประเทศไทยเรามีพระสยามเทวาธิราชประเทศไทยเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายประเทศไทยเรานะครับ มีคนที่เหลื่อมใสศรัทธา มีคนที่เหลื่อมใสศรัทธาต่อคำสั่งสอนของพระศาสดาในแต่ละศาสนาแล้วทุกคนนะครับก็เจริญรอยตามคำสั่งสอนของพระศาสดาในแต่ละศาสนาอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผลบุญอันนี้แหละทำให้ ประชากรในประเทศนี้ อยู่กันแบบมีความสุขเข้าอกเข้าใจกันนะครับอาจจะถกเถียงกันด้วยเหตุและผลของแต่ละคนกันบ้างแต่เมื่อถึงที่สุดแล้ว นะครับสังคมก็หันกลับมามองถึง องค์รวม หันกลับมามองถึงองค์คาพยพของความเป็นสังคมในความเป็นประเทศ และทำให้บ้านเราก็ ถอยหลังกลับมาคุยกันด้วยหลักการเหตุผลและเราก็อยู่กันด้วยปกติสุขนะครับฝากใจ ไปยังคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศนะครับขอให้มีกำลังใจเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เงาที่วาเวนะครับคิดถึงบ้านเรานะครับและเมื่อมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเรานะครับ แผ่นดินแม้ยังรอการกลับมา ของลูกหลานชาวไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับถึงแม้ว่าฐานอาจจะติดตามข่าว บ้านเราเมืองเราอาจจะมีการถกเถียงอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆแต่พันธุ์พืชก็แล้วแต่คนไทยก็ยังรักกันคนไทยเราก็ยังอยู่กันแบบมีความสุขโดยวิธีไทย ในความเป็นชาติพันธุ์ของ ความเป็นองคาพยพทั้งหมดของชาติบ้านเมืองของเรานะครับและนี่คือใต้ต้นตอกับ Globe Channel TV ที่บริษัท P5 Network ได้เปิดโอกาสให้ผมได้มาหนังเล่งอยู่ปะเนี่ยนะครับทุกวัน2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่ม ใครที่ต้องการที่จะให้ผมได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับก็ติชมกันมาได้ รับนะครับติชมกันมาได้ในวิธีของความเป็นมิตรนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางบันเทิงให้ตรงกับความรู้สึกของหัวใจของพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะผมอาสารับใช้พี่น้องมาแล้วด้วยจิตวิญญาณข้อทำหน้าที่นะครับข้อทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางบันเทิงให้กับหัวใจของพี่น้อง นะครับ ด้วยจิตวิญญาณเลยก็แล้วกันนะครับบริษัท P5 Network โดยคุณภาวัตโตกาคุณนะนอกเหนือจากมีช่อง Globe Channel TV ที่จะทำให้พี่น้องมีความสุขกันได้ทั่วโลก ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายในแต่ละภาคส่วน นะครับ เครื่องดื่มโภชงนะสกัดมาจากสมุนไพรถึง32ชนิดทั่วโลกพี่น้องครับเขาคิดค้นคว้า ว่าอีได้ยามาแต่ละตัวไม่รู้ใช้ได้แต่บ้านเราเมืองเรายามีอยู่ทุกอนูของพื้นแผ่นดินเพราะอะไรกับเพราะเรามีสมุนไพรเรามีภูมิประเทศที่สมบูรณ์เรามีพันไม้ที่มากมายพันไม้ในแต่ละอย่าง มีคุณสมบัติรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้เพราะฉะนั้นนี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดกันมาเป็นร้อยปีพันปี และมาถึงยุคปัจจุบันบริษัท P5 Network โดยคุณภาวัตโตกากุณะเล็งเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับได้ศึกษาค้นคว้าให้ผู้รู้นำมา เป็นเครื่องดื่มโภชงขวดนี้ให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายภายในสร้างภูมิต้านทานสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเองนะครับโดยเครื่องดื่มโภชงและยังมีคลอโรเดตัวล้างสารพิษในเลือดมีคลอโรฟิลและก็มีดีโทไนตัวนี้ตัวล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายเอาของเสียออกมานะครับโดยดีโทไนกาแฟคอลลาเจนมีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลนะครับ เดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตบำรุงสมองและก็กาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูนะ <laughs> กาแฟไฟเบอร์กาแฟหรือกาแฟตัวดักจับไขมันนั่นแหละครับพี่น้องครับ และเอ็มเม็กหรือว่า อาหารเสริม เพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อและทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับก็คืออาหารเสริมนกเข้าทำให้นกเข้าเล็กกลายเป็นนกเข้าใหญ่ นะครับจากนกเข้าใหญ่กลายเป็นนกเข้าแข็งจากนกเข้าแข็งกลายเป็นนกเข้าทน <laughs> โดยเอ็มแม็กเอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้มีบทเพลงที่จะหมอพิเศษให้กับพี่น้องโดยเฉพาะ พิพัฒน์คันนะครับ เป็นฝรั่งใจดีที่ฝรั่งเศสอยู่ที่กรุงปารีสตอนนี้กำลังเล่อยู่นะครับวันนี้ผมจัดรายการวิทยุอยากฟังเล่เล่ซอนนะครับไม่ได้ฟังเพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ขัดข้องนิดหนึ่งนะครับก็เลยเอาละนะครับในก็ผี อยากที่เล่ music แล้วก็ฟังเพลง จัดให้ผีสร้างบทเพลงติดๆกันไปเลยให้ผีเต้นหน้าจอไปเลยที่ฝรั่งเศสเลยนะครับบทเพลงแรกเลยกับกูตีบานะครับในรูปแบบมิวสิกไหมแต่ผมเพิ่งทำเสร็จและต่อกันด้วยเลเลซอนปิดท้ายวันนี้ด้วยในเบรกนี้ด้วยบทเพลงที่ชื่อว่าเด็กบ้านๆอาร์มกรีนไลท์สร้างบทเพลงกับนุกๆกันแล้วเบรกหน้าถึงเคยถึงกี่มินเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์